ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ดูแล้วไม่ไหว เสี่ยหมูวอนผีเสริมทัพให้พี่ริมด่วน เวนรูนี่เชื่อว่าขุมกำลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดปัจจุบันนั้นไม่ยั่งยืนพร้อมเรียกร้องให้สโมสรเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของรูเบน อโมริมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม ยูไนเต็ดขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่หกในพรีเมียร์ลีกหลังจากเอาชนะนิวคาสเซิลหนึ่งต่อศูนย์ในบ้านเมื่อวันบ็อกซิ่งเดย์รูเบน อโมริมขาดผู้เล่นสำคัญหลายคนในเกมกับนิวคาสเซิลได้แก่บรูโน่ แฟร์นันด์ ไบรอัน เอมเบอโม อามัด เดียโล มัตทาเดลิก และแฮร์รี่ แม็กควาย ขณะที่ผู้เล่นจากอะคาเดมี่อีกห้ารายมีชื่ออยู่บนม้านั่งสำรอง แจ็ค เฟลตเชอร์ลูกชายของดาเลน เฟลตเชอร์อดีตมิดฟิลด์ของยูไนเต็ดและไทเลอร์ เฟรดิกสันลงเล่นในครึ่งหลังในเกมกับนิวคาสเซิลขณะที่ทีมของอโมริมต้องกางตำรารับเอาตัวรอดจากเกมรุกที่กระหน่ำเข้ามาของนิวคาสเซิลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองหามิดฟิลด์ตัวกลางคนใหม่โดยมีเอลเลียต แอนเดอร์สัน คาร์ลอส บาลิบา และอดัม วอร์ตันอยู่ในรายชื่อเป้าหมาย และรูนี่รู้สึกว่าอดีตทีมของเขาจำเป็นต้องเพิ่มตัวเลือกให้กับอโมริมในตลาดซื้อขายนักเตะที่จะถึงนี้ถ้าให้พูดตามตรงเห็นฟอร์มการเล่นแล้วผมก็รู้สึกกังวลไม่น้อย รูนี่กล่าวในรายการ Match of the Day ของ บี บี ซี เมื่อถูกถามเกี่ยวกับชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหนือนิวคาสเซิลผู้จัดการทีมเปลี่ยนแผนการเล่นและปรับไปใช้กองหลังสี่คน ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนเรียกร้อง ผมรู้ว่าพวกเขาไม่เสียประตู แต่พวกเขาก็ดูไม่น่าสบายใจเท่าไหร่ และนิวคาสเซิลก็กดดันพวกเขาอย่างหนัก โดยเฉพาะในครึ่งหลัง เมื่อผมมองดูรายชื่อผู้เล่นและตัวสำรอง พวกเขาจำเป็นต้องมีผู้เล่นเข้ามาเสริมทีม เพื่อช่วยให้พวกเขามีโอกาสลุ้นติดอันดับท็อปโฟร์ ฝั่งนักการได้เห็นผู้เล่นดาวรุ่งได้ลงสนามและได้รับโอกาสนั้นเป็นเรื่องดี แต่ต้องเป็นในเวลาที่เหมาะสมด้วย และตอนนี้มันไม่ใช่ ขุมกำลังทีมมันไม่ยั่งยืนเลย พวกเขาต้องการผู้เล่นเข้ามาเสริมทีม เห็นได้ชัดว่าพวกเขาสูญเสียผู้เล่นสำคัญไปหลายคนและบรูโน่ แฟร์นันด์ก็เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่แต่เกมในบ้านภายใต้การคุมทีมของอโมริม คุณลองดูการครองบอลในเกมกับนิวคาสเซิลสิ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่โอลด์แทฟฟอร์ด ผมรู้ว่าเมื่อแฟนๆไปที่สนามนั้นพวกเขาอยากเห็นทีมครองบอล พวกเขาอยากเห็นทีมเล่นบอลสนุกๆ เปิดบอลเข้ากรอบเขตโทษ และยิงประตู มันเป็นฟอร์มการเล่นที่แย่ แต่พวกเขาก็หาทางเอาชนะมาได้ แมนยูต้องขยับเปิดสถิติเดือดแอนเดอร์สันฟอร์มแรงพรีเมียร์ลีก เปิดสถิติสุดยอดของเอลเลียต แอนเดอร์สันมิดฟิลด์ฟอเรสต์ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก หลังมีข่าวแมนยูอยากได้มาเสริมแผงกลาง เอลเลียต แอนเดอร์สันกองกลางนอตติงแฮมฟอเรสต์ทำสถิติเป็นนักเตะที่เอาชนะการดวลคู่แข่งได้มากสุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก หลังเล่นไป สิบแปด นัดทำได้ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ครั้ง ในเกมล่าสุดที่ฟอเรสต์แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งต่อสอง เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา แอนเดอร์สันเอาชนะดวลคู่แข่งได้ สิบ ครั้งซึ่งมากสุดในสนาม ผลงานของแอนเดอร์สันในเกมพบแมนซิตี้ลงสนาม เก้าสิบ นาทีสัมผัสบอล แปดสิบสาม ผ่านบอลเข้าเป้า สี่สิบเจ็ด ต่อ ห้าสิบหก ชนะดวลคู่แข่ง สิบ มากสุดในสนาม แย่งบอลกลับคืน สิบ เข้าสกัดสำเร็จ สี่ต่อ สี่ เคลียร์บอล สาม ห้า นักเตะเอาชนะดวลคู่แข่งได้มากสุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก หนึ่ง เอลเลียต แอนเดอร์สัน ฟอเรสต์ หนึ่งร้อยสามสิบสาม สอง เฟอร์กิล ฟันได ลิเวอร์พูล หนึ่งร้อยสิบแปด สาม เนโกวิลเลียม ฟอเรสต์ หนึ่งร้อยสิบแปด สี่ อิบราฮิมา โกนาเต้ ลิเวอร์พูล หนึ่งร้อยสิบสาม ห้า ลูคัส ปาเกลตา เวสต์แฮม หนึ่งร้อยสิบสาม แอนเดอร์สันวัย ยี่สิบสาม ปีทำผลงานได้โดดเด่นตั้งแต่ย้ายมาจากนิวคาสเซิลเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ และกลายเป็นนักเตะคนสำคัญในทีมชาติอังกฤษไปแล้ว ส่งผลให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล็งดึงไปเสริมทัพและเชื่อว่าค่าตัวจะอยู่ในระดับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์อย่างแน่นอน คริสเตียน เอริกเซนยอมรับการที่รูเบน อาโมริมเรียกนักเตะในฤดูกาลก่อนว่าอาจเป็นชุดที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไม่ได้ช่วยพวกเขาเลยและมีแต่จะเพิ่มความกดดัน เอริกเซนถือเป็นหนึ่งในแข้งซีเนียร์ของแมนยูไนเต็ดตอนที่อาโมริมเข้ามารับตำแหน่งในเดือนพฤศจิกายนปีก่อนโดยที่เขาได้ลงสนามไป ยี่สิบสอง เกมในทุกรายการภายใต้การคุมทีมของโค้ชใหม่ อาโมริมเข้ามาพร้อมกับความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนปีศาจแดงให้กลายเป็นทีมที่เล่นตามปรัชญาและแผน สาม สี่ สาม ของเขาจนหลายหนพบกับความยากลำบาก ย้อนไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมากุนซือชาวโปรตุเกสให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้ว่าแมนยูไนเต็ดที่จมครึ่งล่างของตารางเวลานั้นอาจจะเป็นทีมที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร อย่างไรก็ตามเอริกเซนยอมรับว่าคอมเมนต์แบบนั้นผ่านสื่อไม่ได้ช่วยอะไรกับเหล่านักเตะในทีมเลยแถมเป็นการเพิ่มความกดดันเพิ่มเข้าไปอีก ไม่ได้ช่วยเลยนะใช่มันไม่ได้ช่วยเลยสักนิดคือแบบมันไม่ได้ผมไม่คิดว่าพูดแบบนั้นช่วยนักเตะได้เลยเอริกเซนให้สัมภาษณ์กับเดอะไทม์ บางสิ่งคุณพูดกันภายในทีมได้และมันไม่ได้หลักแหลมนักที่จะพูดต่อคนภายนอกซึ่งเพิ่มความกดดันเข้าไปอีกและเพิ่มภาระอีกระดับให้กับนักเตะที่พยายามเต็มที่ผมไม่คิดว่าพูดแบบนั้นช่วยได้เลยไม่เลยแล้วไม่ว่าเขาพูดถูกหรือผิดไม่ว่าจะยังไงก็ตามผมว่าสำหรับเรานะมันอารมณ์แบบว่าเอาอีกแล้วเป็นพาดหัวอีกข่าวแม้คำพูดของอโมริมต่อสื่อจะไม่ได้ช่วยทีมมากนักแต่เอริกเซนก็ชื่นชมกับความตรงไปตรงมาของเขาในการทำหน้าที่กุนซือเขาเข้ามาพร้อมกับไอเดียของเขาเขาพยายามเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งซึ่งคุณยังเห็นได้อยู่นะพยายามทำในแบบของเขานักเตะบางคนเพื่อบางตำแหน่งเพื่อการเล่นในบางสไตล์เขามองความสำเร็จในแบบนั้น เขาต้องเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งเพราะนักเตะไม่คุ้นเคยกับระบบการเล่นนั้นแล้วที่ผ่านๆมานักเตะยูไนเต็ดก็ชื่นชอบระบบการเล่นอีกแบบเขาตรงไปตรงมามากๆและก็ตรงๆกับผมตั้งแต่เริ่มผมขอบอกว่าตรงไปตรงมาสุดๆนะ เฮฟเว่นเมินบอลโลกปัดติดทีมชาติกาหน้าขอรอลุ้นอังกฤษชุดใหญ่ บี บี ซี สื่อเมืองผู้ดีเผยไอเดนเฮฟเว่นปรากหลังทีมแมนยูปฏิเสธที่จะรับใช้ทีมชาติกาหน้าแม้จะมีโอกาสได้ร่วมฟาดแข้งฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก เนื่องจากเจ้าตัวมุ่งมั่นที่จะเล่นให้ทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ในอนาคต บี บี ซี รายงานเมื่อ ยี่สิบแปด ธันวาคมว่าเฮฟเว่นอดีตเด็กปั้นทีมอาร์เซนอลเกิดในลอนดอนโดยมีบุพการีเป็นชาวกาหน้าเขาจึงสามารถเปลี่ยนไปเล่นให้กับทีมดาวดำชุดใหญ่ได้แม้จะผ่านการลงบูให้ทีมชาติอังกฤษวัยกระเตาะอย่างต่อเนื่องทั้งชุด ยู สิบแปด ยู สิบเก้า และ ยู ยี่สิบ และที่สำคัญกาน่าผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในปี สองพันยี่สิบหก เป็นผลสำเร็จด้วย โดยพวกเขาถูกจับสลากอยู่ในกลุ่มเดียวกับอังกฤษโครเอเชียและปานามา จึงทำให้สมาคมฟุตบอลกาน่าพร้อมดึงกองหลังวัย สิบเก้า ปี มาร่วมทัพหลังเฝ้าจับตามองฟอร์มการเล่นของเขามาระยะหนึ่ง กระนั้นก็ดี บี บี ซี เผยว่าเฮฟเว่นบอกปัดการลงเล่นให้กาน่าเนื่องจากเขามุ่งมั่นที่จะรอเวลากระโดดขึ้นไปรับใช้ทีม สิงโตคำรามชุดใหญ่ในอนาคต โดยถึงขณะนี้เจ้าตัวสร้างชื่อเป็นกำลังหลักของแมนยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริม กุนซือชาวโปรตุเกสได้แล้ว ยังดิบต้องดูยาวๆ มองอนาคตไอเดนเฮฟเว่นกับแมนยูหลังแจ้งเกิดเกมล่าสุด ขอขอบคุณบทความจากบอบูไอเดนเฮฟเว่นเซนเตอร์แบ็กวัย สิบเก้า ปีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้า Man of the Match เกมเฉือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแต่เส้นทางข้างหน้ายังต้องพิสูจน์อีกมาก ท่ามกลางคำชมจากรูเบน อโมริม และโจทย์ใหญ่เรื่องความสม่ำเสมอในแนวรับไอเดนเฮฟเว่นกับนาทีนี้ไอเดนเฮฟเว่นคว้าตำแหน่ง Man of the Match ในเกมล่าสุดที่แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านเฉือนนิวคาสเซิลหนึ่งต่อศูนย์ เมื่อปักหลักคุมเกมรับในแผงหลังได้สะเดามิใช่น้อย เปิดสถิติสุดแกร่งในเกมล่าสุดเคลียร์บอลมากที่สุดในสนาม แปด ครั้ง จ่ายบอลสำเร็จมากที่สุดในทีม เก้าสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ดวลโหม่งชนะคู่แข่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รูเบน อโมริมถึงกับเอ่ยปากชื่นชมว่าถ้ายังเล่นได้แบบนั้นต่อไปคงยากที่ใครจะเบียดตำแหน่ง ปรากหลังดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีผู้นี้น่าจะยึดตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตัวจริงไปอีกพักใหญ่เลยทีเดียว เพราะมัตไทเดลิกกับแฮร์รี่แม็กควายยังไม่หายเจ็บและยังไม่มีกำหนดคืนสนามที่แน่นอน ส่วนนุแซมาซาอุยกว่าจะกลับจากไปรับใช้ชาติก็อีกเกือบเดือน ขณะที่เลนี่โยโรฟอร์มออกทะเลจนไม่น่าไว้วางใจสักเท่าไหร่ ทางเลือกบนเส้นทางทีมชาติ ไอเดนเฮฟเว่นสามารถเลือกเล่นได้สองทีมชาติ หนึ่ง อังกฤษแผ่นดินเกิด สอง กาหน้าตามสายเลือดจากบรรพบุรุษ ล่าสุดทีมดาวดำกำลังทาบทามด้วยความหวังดึงไปใช้งานในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก แต่นักเตะที่นามสกุลแปลว่าสวรรค์กลับยักไหล่ใส่แบบไม่สะทกสะท้าน เพราะเชื่อว่าตัวเองจะติดทีมชาติอังกฤษในอนาคต โดยปัจจุบันเจ้าตัวเล่นให้ทีมราชสีห์หนุ่มชุดอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ดาวรุ่งที่ยังต้องบ่มเพาะด้วยวัยที่ยังอ้อและยังถือว่าดิบอยู่ฟอร์มการเล่นจึงมีบ้างที่ผีเข้าผีออก ส่วนหนึ่งเพราะแมนยูไนเต็ดในนาทีนี้ขาดพี่ใหญ่คอยสั่งการในเกมรับ บ่อยครั้งที่ทั้งไอเดนเฮฟเว่นและเลนี่โยโรจะยืนตำแหน่งแบบสับสนจนเป็นเหตุให้ทีมเสียประตูง่ายๆถามว่าเท่าที่ประเมินด้วยตาเปล่าเจ้าของเสื้อเบอร์ ยี่สิบหก ของทัพปีศาจแดงผู้นี้มีหน่วยก้านดีมีความนิ่งแถมยังกล้าพลิกบอลหนีคู่แข่งจัดเป็นปรากำลังที่มีแววกว่าลูกกรอกขนองในตำแหน่งเดียวกันอีกหลายคนในช่วง ห้า ปีล่าสุด เพชรในตมจากอาร์เซนอล แมนยูไนเต็ดคว้าตัวไอ้หวันมาจากอะคาเดมี่ของทีมปืนใหญ่ โดยค่าตัว หนึ่งจุดห้า ล้านปอนด์เท่านั้น เนื่องจากอาร์เซนอลไม่มีที่ว่างในทีมชุดใหญ่พอให้เบียด เลยจำเป็นต้องปล่อยออกมา ซึ่งค่าตัวถูกกว่าเลนี่โยโรที่ปีศาจแดงไปแย่งเรอัลมาดริดมาหลายสิบเท่า อย่างไรก็ตามของแบบนี้ต้องดูกันยาวๆ อย่าเพิ่งไปอวยอะไรมากมาย เวลามันพลาดก็ด่าได้แต่อย่าแรงมาก คือต้องเข้าใจได้ว่ายังดิบยิ่งนัก หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ